หลอดเลือดเป็นส่วนประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตที่ขนส่งเลือดไปทั่วร่างกายมนุษย์ หลอดเลือดเหล่านี้ขนส่งเซลล์เม็ดเลือด สารอาหาร และออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อของร่างกาย อีกทั้งยังนำของเสียและคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากเนื้อเยื่อ หลอดเลือดเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต เนื่องจากเนื้อเยื่อของร่างกายทั้งหมดต้องอาศัยการทำงานของมัน ภาวะหลอดเลือดแข็ง เป็นภาวะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผนังหลอดเลือด ทำให้ผนังหลอดเลือดชั้นใน หนาตัวขึ้นเรื่อยๆ มีไขมันไปสะสมระหว่างหลอดเลือดเป็นไขมัน จนในที่สุดทำให้เกิดหลอดเลือดตีบตัน เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการของอวัยวะต่างๆ ขาดเลือดเกิดขึ้น โรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรก คือภาวะที่สมองขาดเลือด หรือมีเลือดออกในสมอง ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจน ส่งผลให้เซลล์สมองตาย ภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ภาวะนี้จะเกิดขึ้นเมื่อหลอดเลือดมีการหนาตัวหรือแข็งตัวขึ้น เป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไป มักเกิดร่วมกับเรื่องของอายุ เมื่ออายุมากขึ้นหลอดเลือดแดงจะเสื่อมตามวัย เสียความยืดหยุ่น มีหินปูนเกาะ รวมถึงมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งเสริมให้หลอดเลือดแดงเสื่อมมากขึ้น ได้แก่ การสูบบุหรี่ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และคอเลสเตอรอลในเลือดสูง โดยภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง เป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่โรคหัวใจชนิดร้ายแรง โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้ สมุนไพร และสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AuE ที่ส่งผลต่อโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด ได้แก่ หนึ่ง ผงกาแฟอาราบิก้า ช่วยขยายหลอดเลือดแดง สอง สารสกัดชาเขียว ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและระดับน้ำตาลในเลือด และมีงานวิจัยทางคลินิกพบว่า ชาเขียวมีฤทธิ์ต่อต้านการเกิดโรคของหลอดเลือดหัวใจด้วย สาม ครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว ช่วยขยายหลอดเลือด ป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือดอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ สี่ สารสกัดจากแอปเปิล ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรง ห้า สารสกัดขมิ้นชัน ช่วยเสริมการไหลเวียนเลือด และช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดสมอง เช่น อัมพฤกษ์ หรือโรคหลอดเลือดสมองตีบได้อีกด้วย ป้องกันการแข็งตัวของหลอดเลือด หก อินูลิน ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ เช่น โรคอ้วน ภาวะหลอดเลือดแข็ง เจ็ด โปรตีนจากถั่วดาวอินคา ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยสรรพคุณของกรดไขมันโอเมก้าสาม สารไฟโตสเตอรอล และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในถั่วดาวอินคา ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลไม่ดีเข้าสู่เส้นเลือด ทั้งยังป้องกันการเกิดออกซิเดชันของไขมัน จึงทำให้ถั่วดาวอินคา มีสรรพคุณช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ โดยจากการศึกษาทางคลินิกในอาสาสมัคร สามสิบ คน โดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง รับประทานน้ำมันสกัดจากเมล็ดถั่วดาวอินคา อีกกลุ่มได้รับประทานน้ำมันสกัดจากเมล็ดดอกทานตะวัน โดยทั้งสองกลุ่มจะได้กินน้ำมันประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิลิตรต่อวัน ติดต่อกันเป็นเวลา สี่ เดือน ซึ่งจากการทดลองพบว่า อาสาสมัครทั้งสองกลุ่มมีระดับคอเลสเตอรอลรวม และคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลดลงพอๆกัน ทว่ากลุ่มที่กินน้ำมันสกัดจากเมล็ดถั่วดาวอินคา มีระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีในเลือดเพิ่มมากขึ้นกว่ากลุ่มที่รับประทานน้ำมันสกัดจากเมล็ดทานตะวันอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนั้น โปรตีนจากถั่วดาวอินคา ยังช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด แปด ผงบลูเบอร์รี่ ช่วยป้องกันเส้นเลือดขอด ลดอาการบวม เสริมสร้างความแข็งให้ผนังหลอดเลือด ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ โรคทางประสาทและสมอง บลูเบอร์รี่เป็นผลไม้ที่มีสารแอนโทไซยานินประกอบอยู่ โดยเป็นสารจำพวกฟลาโวนอยด์ที่มีสีแดงอมม่วง สารนี้มีประโยชน์ช่วยทำให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดในระดับที่เล็กมากขึ้น และช่วยในการทำงานของกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์เรตินา สารแอนโทไซยาโนไซด์เป็นสารที่มีคุณสมบัติเทียบได้กับสารไบโอฟลาโวนอยด์ สามารถช่วยทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรง จากการศึกษาของศูนย์หัวใจและหลอดเลือด มหาวิทยาลัยมิชิแกน ได้แสดงให้เห็นว่า บลูเบอร์รี่ช่วยลดไขมันหน้าท้อง และความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ เก้า สารสกัดมะรุม มีผลลดระดับคอเลสเตอรอล และลดการเกิดพลักในหลอดเลือด สิบ สารสกัดทับทิม จากการศึกษาพบว่า สารสกัดจากทับทิมมีส่วนช่วยให้เลือดสูบฉีดไปยังหัวใจได้ดีขึ้น โดยสารในทับทิมมีฤทธิ์ลดความหนาของผนังหลอดเลือดคาโรติด ช่วยลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือดจากไขมันในเลือดสูง ลดความดันเลือดโดยหยุดการสะสมไขมันและสลายไขมันสะสมที่หลอดเลือด อีกทั้งสารในทับทิมยังช่วยลดปฏิกิริยาต้านอนุมูลอิสระลงได้ครึ่งหนึ่ง และสามารถลดปริมาณไขมันไม่ดี หรือคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ที่ทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตัน ซึ่งนำไปสู่การเป็นโรคหัวใจ นอกจากนี้น้ำทับทิมยังลดปริมาณพลักในหลอดเลือดแดงใหญ่ และเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลดีในร่างกายได้อีกด้วย สิบเอ็ด ลูทีน เสริมสร้างสุขภาพหัวใจ หนึ่งในคุณประโยชน์ของลูทีนที่ได้รับการกล่าวอ้าง คือป้องกันปัญหาสุขภาพหัวใจ โดยหลายคนเชื่อว่าอาหารเสริมลูทีนช่วยบรรเทาอาการป่วยของโรคหลอดเลือดแดงแข็งได้ งานวิจัยหนึ่งจึงทดลองให้ผู้ป่วยโรคนี้กินอาหารเสริมลูทีนวันละ ยี่สิบ มิลลิกรัม ติดต่อกัน สาม เดือน ผลปรากฏว่า ลูทีนช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย และช่วยควบคุมระดับไขมันในเลือด ซึ่งเหล่านี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมอาการของโรคหลอดเลือดแดงแข็ง สิบสอง สารสกัดงาดำ ธาตุทองแดงที่อยู่ในงาดำมีฤทธิ์ต้านอาการอักเสบ ทำให้อาการปวดลดลง นอกจากนี้ธาตุทองแดงยังมีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนนั้นสำคัญต่อการเสริมสร้างเนื้อเยื่อ ข้อต่อ กระดูกอ่อน และหลอดเลือดให้แข็งแรง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ จึงทำให้สุขภาพหัวใจแข็งแรงขึ้น เพราะเมื่อร่างกายมีระดับคอเลสเตอรอลที่ลดลง ก็จะส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจสะอาดขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้น ลดความเสี่ยงได้ทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือโรคความดันโลหิตสูง สิบสาม ผงพุทราจีน บำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันหลอดเลือดหัวใจอุดตัน สิบสี่ วิตามินอี ปกป้องหัวใจ ประโยชน์วิตามินอีที่นอกจากป้องกันผิวแล้ว วิตามินอียังมีส่วนช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ และป้องกันการก่อตัวของเกล็ดเลือด ทำให้หลอดเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิตามินอียังช่วยเพิ่มสารที่มีฤทธิ์ขยายหลอดเลือด จึงลดภาวะความดันโลหิตสูงได้นั่นเอง สิบห้า ผงบัวบก ช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดแข็งตัว เนื่องจากกรดเอเชียติกในบัวบกทำให้ความดันโลหิตลดลง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยทำให้การแข็งตัวของหลอดเลือดลดลง มีผลดีต่อโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สิบหก แอลคาร์นิทีน แอลทาเทรต ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น มีกรดอะมิโนจำนวนมากอยู่ในสารแอลคาร์นิทีน ซึ่งเป็นกรดที่จำเป็นต่อโครงสร้างที่ดีของระบบหลอดเลือดและหัวใจ อีกทั้งยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงการหยุดเต้นของหัวใจ รวมไปถึงลดความเสี่ยงของหัวใจล้มเหลวได้อีกด้วย สิบเจ็ด โคเอนไซม์คิวเทน บำรุงหัวใจ หลอดเลือด และสมอง สิบแปด แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลต ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ แมกนีเซียมเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาจังหวะการเต้นของหัวใจให้แข็งแรง และสนับสนุนสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยรวม สิบเก้า ไลโคปีน ลดความหนาของหลอดเลือดแดง ลดการรวมตัวของเกล็ดเลือด เพิ่มการขยายตัวของหลอดเลือด ยี่สิบ สารสกัดข้าว สามารถช่วยลดการจับตัวของลิ่มเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดของโรคหลอดเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดของโรคหัวใจได้ ยี่สิบเอ็ด สารสกัดบิลเบอรี่ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงหัวใจ และหลอดเลือด บำรุงหัวใจและหลอดเลือดให้แข็งแรง โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นโรคเรื้อรัง โรคนี้เกิดได้จากหลายปัจจัย ซึ่งการอักเสบของหลอดเลือดและกล้ามเนื้อหัวใจ ก็อาจทำให้ความเสี่ยงของโรคเพิ่มขึ้น ส่วนสาเหตุของการอักเสบอาจมาจากอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่เฉพาะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่การสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และโรคประจำตัวอื่นๆ อาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบ และเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ประโยชน์ของบิลเบอรี่ครอบคลุมถึงการปกป้องหัวใจ ให้ห่างไกลจากโรคหัวใจได้ด้วย เนื่องจากปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างสูง และหลากหลาย จึงอาจลดความเสียหายจากการอักเสบได้ การศึกษาชิ้นหนึ่งศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวิตามินซีกับสรรพคุณลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ โดยให้ผู้เข้ารับการทดลองส่วนหนึ่งรับประทานวิตามินซีอย่างน้อย เจ็ดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และคนอีกส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับวิตามินซี ภายหลังพบว่า กลุ่มที่ได้รับวิตามินซีมีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดน้อยกว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้รับ ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียมที่อัดแน่นอยู่ในกาแฟ AUE แก้วโปรดของคุณ กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟ